ผมมันห่วย ผมกินเผ็ดไม่ได้ กินผักก็ไม่ได้ ผูกถุงแกงก็ไม่ได้ แกะถุงแกงก็ไม่ได้ ผูกเชือกรองเท้าก็ลำบาก นี่แหละครับ ความห่วยของผม อันนี้มันยังเปรี้ยวอร่อย แต่นี่มันคือเผ็ด เผ็ดนำ โอ้ไม่ได้ครับ
น้ำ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 
แล้ววันนี้นะครับผมต้องยอมรับกันตรงๆเลยว่าผมเนี่ยเป็นลูกแม่ค้าแท้ๆครับผมแม่ผมมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่แถวตรงนี้นะครับแต่เชื่อไหมฮะผมไม่สามารถแกะถุงแกงที่แม่เขารัดมาได้เวลาแม่ผมซื้อกับข้าวมาให้เดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาผมจะกินข้าวเมื่อเจอถุงแกงแล้วเนี่ยผมทำยังไงอ่ะทีมงานครับเชิญเอาอุปกรณ์ที่มีถุงรัดหนังยางมาเลยแล้วถ้าสมมุตินะครับผมแม่ผมเนี่ยเดินเข้ามาบ้านบอกเบลแม่ซื้อมาม่ามาให้ลูกแล้วมันเป็นถุงแบบนี้แหละผมจะมีวิธีการแกะของผมแบบนี้ครับ นั่นคือการกัดถุงแหวกให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็โซยได้เลยครับผมนี่แหละครับง่ายๆ simply simply เดี๋ยวพี่เฮ้ย มาม่าผัดขี้เมาอ่ะแต่ไม่เหมือนขี้โม้เลยไม่เผ็ดเลยและนี่คือวิธีการแกะถุงที่ผิดนะครับซึ่งวิธีเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่ผิดวันนี้ทีมงานก็เลยซื้อมาม่ามาอีกถุงหนึ่งเพื่อให้ผมลองแบบว่าแกะหนังยางให้เป็นแบบถูกวิธีนะครับผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันแกะยังไงแต่ผมจะลองวิธีแล้วกันนะจำได้ว่ามันมีวิธีอยู่วิธีหนึ่งที่ผมใช้ก็คือการลูบมันขึ้นมา เนี่ยไม่มีอะไรทั้งนั้นวิธีของผมคือการลูดให้มันหลุดให้มันอ่อนแรงน้ำหยดลงใส่หินทุกวันหินยังก่อนดังนั้นหนังยางเนี่ยมันก็น่าจะอ่อนแรงไม่แพ้กันเนี่ยดึงไปเรื่อยเรียบร้อยครับนี่คือการแกะหนังยางของผมไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ผมก็ลองไปแล้วฮะ <laughs> ทำได้เว้ย เอาละครับเดี๋ยวผมเรียกโปรดิวเซอร์เข้ามาดูดีกว่าครับว่าวิธีการแกะถุงแกงที่ถูกต้องมันเป็นอย่างไรโดยที่ไม่ต้องใช้พละกำลังไม่ต้องบ้าเลือดลูดมั่วลูดมั่วอ่ะพี่ทำไง
เบลเห็นนี่ไหมมันให้ดึงออกเว้ยเนี่ยจับอย่างนี้ดึง
อ๋อ
ปุ๊บแล้วทีเนี้ยมันจะเจอปมที่มันมัดไว้
เนี่ยเนี่ยผมก็ตกม้าตายตรงนี้ไง
เนี่ยไอ้ปมที่มันมัดไว้มันแค่ดึงมาออก เรียบร้อย
โอเคมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติมากเลยว่ะ
เดี๋ยวให้เบลลองใหม่
โอ้โห เอาละครับถูกเลยนะหยิบขึ้นมาแล้วไงนะหมุนเหรอ เฮียก็ง่ายนี่ว่ะ ต้องทำยังไงถึงจะถอดเสื้อมันได้วะหมุนอ๋อบิดเกลียว
นั่นไง
เฮียเหมือนเรียนจบปริญญาตรีเลยว่ะความรู้สึกก็คือหมุนไปมั่วๆแม่งก็ออกเองอ่ะบอกตรงไม่มีทฤษฎี
เฮ้ยไม่ใช่ มันจะมีอย่างนี้เว้ยเราซื้อถุงแกงปกติเนี่ยมันจะมีรัดอย่างนี้มาแล้วเราก็แค่หมุนมันคืนเราจะเห็นว่ามันมีอย่างนี้ นี่เองแล้วก็แกะออก
โอ้ยเฮียหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าผมมันแกล้งโง่หรือเปล่าครับไม่ได้แกล้งโง่ครับผมโง่จริงครับด่ามาได้เลยในคอมเมนต์ครับผมเข้าใจดีฮะจาก
แกะได้
EP ที่แล้วหลายคนบอกโหพี่เบลกินเผ็ดไม่ได้คือสิ่งที่มันทำไม่ได้จริงๆมันก็คือทำไม่ได้เหมือนแบบเหมือนพวกคุณก็อาจจะพลาด top 10 แบบผมไม่ได้ทั้งวันทั้งคืนอะไรแบบนี้แต่ผมเองเนี่ยเรื่อง basic ง่ายๆในการใช้ชีวิตผมทำไม่ได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าแม่งห่วยไงอย่างเนี่ยมัดถุงแกงเนี่ยผมไม่สามารถทำตามได้เหมือนเมื่อกี้ที่พี่เก่งทำเนี่ยอย่างที่บอกครับเหมือนเห็น MESSI เลี้ยงหลบผ่าน 4-5 คนเรารู้ว่ามันทำยังไงแต่เราทำมันไม่ได้อะ
เมื่อกี้ถุงเมันอาจจะมันติดมันไปเราเอาถุงแบบสะอาดๆคลีน
เออ อ่ะโอเค
ดูใหม่นะดูอีกทีนะเนี่ย
อ่ะ จับแรกปุ๊บหยิบปื๊ดขึ้นมาก่อน
แกะย้อนลงมา เนี่ย
ปาด
พอแกะย้อนมาปุ๊บอ่ะ
ทางไหน มีการบิดเกลียว somersault
เราก็เห็นว่ามัน มาจากทางนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็คืนมาปล่อยไปเลยแล้วมันจะเห็น
อ่ะ ผมมันหลุดดึง
ใช่แค่นี้ก็
โอเคเฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เริ่มเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะทำตามได้แล้วครับ
เห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวรออีกทีรออีกทีรออีกทีโอเคอันดับแรกนะครับหยิบนี่ขึ้นมาบิดเกลียว
ตั้งก่อน ไม่ต้องบิดเกลียวย้อนยางไป
อ๋อย้อน
ปล่อยยางมันจะหมุนของมันเอง ทำไมเนี่ยกูผิดถุงที่ไหนอ้าวค้าง
โอ้ยเฮียลนเนี่ยพอมันเป็นเนี่ยมันพลาดแล้วผมก็จะใช้วิธีกบฏเหมือนเดิมเลยครับพอมันพลาดปุ๊บเราก็จะหาวิธีที่ทำให้มันหลุดออกมันไม่มีวิธีที่ตายตัว นี่ครับผม
เฮ้ย
<laughs> คือมันทำไม่ได้จริงๆและสมองผมมันสั่งการให้ว่าไม่ต้องทำวิธีการที่โปรดิวเซอร์บอกเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเราจะทำไม่ได้สมองผมก็จึงสั่งว่ามึงทำยังไงก็ได้ให้มันหมุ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 นออกแต่การมัดเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทำยังไงก็ได้ให้มันมัดได้ครับมันยากมากและเลเวลต่อไปผมจะลองมัดถุงแกงดู
วิธีการง่ายๆทำตามนะถุงเนี่ยมันจะมีเป็นแนวอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
เราใช้แนวอย่างนี้นะ
อ๋อ เหนือเส้น
ใช่ใช่ใช่แล้วพับลงอย่างนี้พับลงสองทบก็ได้ พับลงมึงทำอะไรเนี่ย พับลงสองทบก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราทำอย่างเงี้ยเพื่อเอามันเข้าหากัน
ปึ๊บ
เนี่ยเราสังเกตว่ามันจะมีลมข้างในเว้ย ทีนี้หยิบยางขึ้นมา
ปึ๊บหยิบยาง
แล้วก็เนี่ยเอานิ้วเกี่ยวไว้จะอ้อมมา ดึงปึ๊บหมุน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  แล้วก็รัดไว้โป๊ะเสร็จ
ไอ้ชี่แม่งเหมือนเรื่องง่ายเอานิ้วหยิบเข้ามา อ่ะ แล้วก็ คือมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้
มึงทำนิ้วตัวเอง ลองนี้ก่อนลองเรื่องยางก่อนหยิบยางขึ้นมาเวลาเราจะมัดเราเกี่ยวอย่างนี้
อ่ะ นิ้วชี้กับไอ้นิ้วนาง
ใช่เราเกี่ยวแล้วก็อ้อม นี่นะ
ปกติพี่เบลไม่ได้เกี่ยวแบบนี้ไง
เออปกติเกี่ยวอย่างนี้เฮ้ย
เกี่ยวยังไง เอาใหม่อันนี้เล็กลงเพื่อที่ยางจะได้ไม่ขาดเอานิ้วเกี่ยวไว้
ปึ๊บ อ่ะ นิ้วเกี่ยวไว้
อ้อม เงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงมาดึงมาเอานิ้วเกี่ยวเพื่อดึงอีกฝั่ง อย่างนี้
นี่ไอ้ทำไมไม่เป็นอย่างที่พี่เป็นวะ
เอานิ้วเกี่ยว
เกี่ยวมา
อ้อม
อ้อม
เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ย มันไม่ได้มีใครพลิกนิ้วเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ เนี่ยปึ๊บอ่ะ
ใช้นิ้วนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมือนึงมึงต้องจับถุงต้องใช้นิ้วก้อย
อ๋อต้องเป็น
แล้วก็เนี่ยแล้วก็ดึงมาแล้วมึงก็ปล่อยมือ
อ่ะแล้วไงต่อ
เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
โอเคเอาใหม่
ปล่อย เอาใหม่เอาใหม่ดูนะมึงตั้งใจดูนะ
ตั้งใจเลย
มึงตั้งใจดูนะเกี่ยวอย่างนี้อ้อมมาเดี๋ยวดูก่อนดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว
โอเคโอเค อ่ะเกี่ยวนิ้วก้อยกับนิ้วนาง
ดูมาแค่นี้ เกี่ยวมาแค่นี้แล้วมึงเอาเนี้ยเนี่ยเกี่ยวขึ้นมา
อ๋อปึ๊บปึ๊บนิ้ว
อ๋อเฮียอะไรล่ะ
<laughs>
เนี่ยดึงเส้นนี้ลอดข้างในมา แล้วก็ปล่อยข้างนอกไปปล่อยข้างนอกไป
เอ้
อ่ะ
ยเอ้ย
เดี๋ยวมึงยังไม่ได้ผูกได้
เอาละ
อันนี้ขั้นตอนแรก
โอเค
อ่ะลองใหม่
อนาถตัวเองที่หายไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาไหม
อ้าว
ดูนะเนี่ยเกี่ยวมาอย่างนี้เกี่ยวมาอย่างนี้
ปึ๊บ
แล้ววิธีการที่มันจะไปเดี๋ยวดูมึงดูก่อนมึงดูก่อน
ก็คือผมจะ โอเค
มึงดูก่อน
โอเค
ดูก่อน
โอเค
วิธีการก็คืออย่างนี้เว้ย
เออ
เนี่ยพอมาเจอกันปุ๊บเนี่ย
เออ
ยือยู่เฉยๆอยู่เฉยมึงดูอย่างเดียวเลยเนี่ยพออย่างนี้นะมึงก็เอามันมาไขว้กัน
โอเค เออปึ๊บ
โดยที่ปล่อยอีกฝั่งไปแล้วมันก็ดึงเอาดึงฝั่งที่สอดข้างในสอดข้างในมันจะมีนอกกับในดูดูดูมันจะมีนอกกับในใช่ไหม
เออ
มึงก็เอาข้างในขึ้นแค่นี้เอง น่าเห็นไหมเห็นไหมมึงม้วนนิ้วทำไมล่ะ น่ะมึงไปเอาหมดทำไมเนี่ยมันไม่ต้องบิดมันไม่ต้องบิดเนี่ยข้างในเห็นไหมมึงก็ดึงข้างในออกมาน่ะมึงมันนิ้วอีกนิ้วมาทำไมน่ะ ดึงออกมาดึงออกมาดึงข้างในออกมาแล้วก็ปล่อยข้างนอกไป ลองอีกที
อีกที่ได้แล้วโหยเคแม่งยากสัตว์เลยปึ๊บ
ดึงข้างในออกดึงข้างในออกมา
เย้เอ้ย โอ้โห
ขออีกที
โอเคเอาวะ
เยอะ
ได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วก็เกี่ยวข้างในออกมา
อ๋อรู้แล้วที่ผมทำไม่ได้คือนิ้วเนี้ยมันไม่ยอมลงมา โอ้โห
ทีนี้
แม่งเหมือนเป็นเรื่องที่แบบเหมือนคุณกำลังฝึกไขว้บอลได้ครั้งแรกแล้วอะครับผมทำได้แล้ว
ทีนี้มาลองกับถุงตั้งใจดูนะ
ครับผมพับสองที
มึงพับลงสองทีสั้นๆง่ายๆทำให้มันกระจุกเข้าหากันซิกแซกซิกแซกซิกแซกถุงมันจะเป็นอย่างนี้
อีกวิธีให้มันซิกแซกทำยังไงอะ
แต่ถ้าเป็นซิกแซกโดยอย่างนี้ดูก่อนอย่างเงี้ยบิด บิดบิด ใช้นิ้ว ชิบหายแล้วปั้นนิ้ว
skill นิ้วผมมันไม่มีผมรู้แล้วเว้ยว่าผมพลาดตรงจุดไหนคือ skill ที่ผมมองพี่เก่งโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยนิ้วเขาจะมีความที่แบบปึ๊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 บได้แต่ผมทำตามนิ้วมันแข็งอะ
นิ้วกูสวยไง นิ้วกูสวยไงไอ้เหี้ยเอาไป
ดูดิคือผมพยายามทำให้นิ้วมันอ่ะจับงี้
ไม่ อย่างนี้เว้ยมันไม่ได้ใช้นิ้วอ่อนอะไรมึงแค่แยกประสาทเนี่ย เดี๋ยวอะไรวะ
ทำไมผมทำไม่ได้อะ
เนี่ยมึงแค่บิดนะไม่ใช่จับอย่างนี้
จับงี้
แล้วบิดปุ๊บอย่างนี้ อย่าเยอะแล้วก็เอามันนี้มาติดไว้อย่างนี้ เนี่ยแล้วก็คืนมาแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยแค่นี้เอง
มา
ชิบหายได้ที่เลยอ่ะ
ปึ๊บเอาละจากจังหวะเมื่อกี้ก่อนเลยใช่ป่ะ
โอ้มึงมั่นใจมากมึงพุ่งเร็วมากเลย มึงเนี่ยมึงกระจุกได้แล้วเหรอเนี่ย
ได้แล้ว basic ปึ๊บ เอ
โอเคมัดได้แต่มันเหี้ยมากเลย
อ อ่ะ
โอเคทีนี้พออย่างนี้ได้ใช่ไหมมึงก็แค่ย้อนมันมา
ย้อนยังไงอีกวะเนี่ย
เนี่ยก็มันเข้าทางนี้ไงก็แค่ย้อนดึงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเราแค่ดึงย้อนมาเว้ยดึงย้อนมาแล้วก็หมุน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  ทำไมมันดูยากวะมันดูใช้พลังงานเยอะเนี่ยพอเหลือน้อยๆปุ๊บไม่พอเหลือน้อยๆปุ๊บมึงก็มารัดไว้ตรงนี้แล้วก็แปะไว้ตรงหัวจะได้แกะง่ายๆ
เราไม่ต้องหัวด้วยใช่ไหม
ใช่
ทะเด โอ้โห เที่ยเกิดมา 25 ปีไม่เคยมัดอย่างนี้ได้เองเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยครับโอ้โห เหี้ยโคตรภูมิใจเลยนะเนี่ย25 ปีมัดอันนี้เป็นครั้งแรกจริง
อ่ะขออีกทีถุงหนึ่งใบกับยางหนึ่งเส้น
ครับ เมื่อกี้ผมทำสำเร็จแล้วแต่พี่เก่งเขาบอกว่ายังไม่สวยพอนะครับผมเดี๋ยวผมให้มันกี้มันไม่มีลมใช่ไหม
ไม่ใช่โอ้ยโอ้ใครจะแดกต่อมึงเนี่ยไอ้เบลมึงไม่ต้องเป่า
เอ้าเหรอไม่ต้องเป่าเลยเหรอ
ไม่ต้องเป่าไอ้บ้านี่มึงมัดถุงแกงใครจะแดกต่อมึงเนี่ยมึงก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมลมไม่มีเลยนะลมไม่มีเลยนะเนี่ยมันก็ทำเหมือนที่บอกเมื่อกี้เหมือนเดิมเนี่ย
อ๋อโอเค
แล้วมันก็มีลมเองโอ้ยบ้ามัดถุงแกงเป่าก่อนใครจะแดกต่อ
เราก็ทำอย่างนี้ถุงเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
นี่ เอา ไหนบอกได้อยู่เมื่อกี้ไง
คือมันมัดได้แต่มันยังแต่ทำซิกแซกไม่เข้าใจว่ะอ๋อนี่ไง โอเคครับ
ตายหาแล้ว
โอ้โห สุดยอดทำได้แล้วนี่ครับเกิดมา 25 ปีครับผมต้องบอกว่าผมขอบคุณอาจารย์เก่งคนนี้มากในโปรดิวเซอร์ผมนะครับเขาสามารถทำให้ผมผูก
เฮ้ยอย่าบอกกูสอนมึงอย่าบอก จะพูดอะไรก็พูดไป
ผมอยากจะบอกว่าผมเข้าใจแล้วครับเมื่อก่อนผมเคยเข้าใจว่าเพื่อนผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้ผมก็จะด่ามันว่าแบบมึงทำไมมันไม่ได้ยังไงวะมาคนอื่นเขาทำกันได้หมดเลยอ่ะพอมาวันนี้ผมเข้าใจตัวเองแล้วว่าไอ้สิ่งที่ผมด่าคนอื่นว่าทำไม่ได้ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ซื่อบื้อมึงปัญญาอ่อนป้ามึงทำอย่างนี้ไม่ได้ผมเข้าใจแล้วว่าทุกคนมีความถนัดไม่เหมือนกันผมถนัดทำงานภาคถนัดทำงานการแสดงแต่สิ่งเหล่านี้ที่เป็น basic ในการใช้ชีวิตของผมแม่งเสือกไม่มีเลยซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้สื่อให้เห็นว่ามนุษย์ทุกคนเราเนี่ยนะครับไม่มีใคร perfect 100%ครับหลายๆคนอาจจะเก่งสิ่งนี้หลายๆคนอาจจะด้อยสิ่งนี้ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเป็นเราอยากให้ทำให้ผมเป็นเบลขอบสนามอย่างพวกคุณล่ะพวกคุณผูกถุงแกงกันได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้ยังไงคอมเมนต์กันดูนะครับผมอยากจะรู้ว่ามีใครทำไม่เป็นเหมือนผมบ้างเนี่ยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันและสัปดาห์หน้านะครับผมจะมาโชว์ห่วยเรื่องอะไรอีกกดไลค์กด Subscribe ช่องขอบสนาม Official ติดตามไว้ได้เลยครับมีอะไรมาให้ชมกันอีกแน่นอนแล้ววันนี้ครับรายการโชว์ห่วยต้องขอลาไปก่อนผมเบลขอบสนามสวัสดีครับ ทำได้เลยเว้ย
เดี๋ยวนี่คือได้แล้วเหรอ
ใช่ครับ25 ปี 25 ปีจริงๆ
เดี๋ยว เนี่ยผูกมึงผูกแค่นี้นี่คือได้แล้วเหรอ
ครับผม
มึงคิดว่ามึงไปช่วยแม่ขายข้าวแกงเนี่ยเขาด่ามึง
เขาก็ด่าพ่อดิ
เขาด่าแต่มึงเป่าลมลงถุงเลยไอ้เหี้ย